แม่บอกว่าป่วยอยู่ครับ ปกติเปิดกรงนี่ต้องกระโดดออกเลยนะ จ่อยนอนยังไงก็ไม่ตื่น ไม่ออก ไม่ออกครับ
ซึมแหวซึมหมา
จึม
ซึม
ชัดชาย ชัดชายเอ๊ะชัดชาย ชัดชาย ไม่ได้เล่นด้วยกันตั้งนาน เฮ้ย ฝ้าขึ้นเลนนะฝ้าขึ้นเลนขึ้นข้างในเลยแบบเช็ดไม่ได้ก็ไปอยู่ดูฟุ้งๆกันไปแล้วกันไอ้หน้าใหญ่ เอ๊ะไปแล้ว สะกิดมาไปเลย
เปิดแอร์เย็นนะครับพอออกมาฝ้ามันขึ้นข้างในเลยตอนนี้ไม่ค่อย weather seal แล้วช่างมันนะกล้องใช้มานาน
โอ้ตื่นมาปวดข้อเท้ามันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างวะตอนก่อนนอนมันไม่ปวดตื่นมามันปวด
โดนเมียเตะ
เมียนอนคนละข้างแล้วก็ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่ด้านข้างข้างขวาพี่จอร์ดอะมันก็โล่งๆมันจะเป็นเพราะอะไรได้บ้างวะหรือว่าขาซ้ายกูมันเตะขาขวาตัวกูเองวะสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะเมื่อวานไปยิม
ไปแต่ไม่ได้เล่นเท้าไม่ได้เล่นขาครับ
มันก็แก๊ปเลย
เป็นบางมุมครับไม่ก๊อกแก๊บหรือแบบนอนทับไม่ดีเป็นระยะเวลานานอะไรแบบนี้ป่ะ
อืมอยู่ในท่านั้นนานเกินไปอ่ะที่แบบเอ็นมันอาจจะยืดนานเกินไป
เออในมุมประหลาด เออจะว่าแน่เลยไม่น่าจะเป็นเพราะว่าขาซ้ายเตะขาขวา
เดี๋ยวเอาอะไรนวดนิดนึง คงไม่ขนาดนั้นหรอก
อืมไม่น่าเป็นไปได้แม่วันนี้หน้าตาแซนด์วิชจะประหลาดมากเลย
ว้าย
หนึ่งเลยเริ่มจากการใส่ทูน่าก่อนซึ่งมันผิด step สองคือการเพิ่มเติมเสริมแต่งมาด้วยโบโลน่ามันเลยทำให้มันเหมือนเอ่อ
มันมันเลี่ยนมากกรุณาใส่อันนี้หน่อย
มันเหมือนโอโคโนมิยากิเมนไตโกะแล้วก็เหมือนในแฮมสีขาวนี่เป็นมายองเนสอันนี้ก็เมนไตโกะอันนี้ก็โอโคโนมิยากิอ่ะฉะนั้นโอโคโนมิยากิก็ต้อง บีบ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  เว้ย
โอ้
แม่ดูสิ
โอ้
พระช่วย
หุยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้
หุยจุกนี้มันพังเลยแม่จุกนี้มันพังเลยครับมันเป็นมันเป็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 นพี่จอร์ดเองอ่ะ
แม่ไปหยิบไปเยี่ยมแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเช็ดเองเดี๋ยวเช็ดเอง โอ้ยจุกมันบีบบีบไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้
วายน่าเกลียดมากเลย
ไอ้กลายเป็นป้าจุดแล้วนี่หลุยหลุยคอลเลกชันใหม่
ป้าจุดมาบนแซนด์วิช
ใช่เป็นแซนด์วิชป้าจุดน่าเกลียดมากเลยวะ เดี๋ยววันนี้จะไปงานศพเจโปแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายงานที่ออฟฟิศก่อนกินข้าวก่อนอันนั้นนั้นนั้นพาพาพาพวกมึงชิมสิ sourdough หน้าตาประหลาดประหลาดอ่ะ
I got you hooked on sourdough.
อ่ะ you got me I'm in กูมาเอง
มีใครดูฮังเกอร์แล้วบ้างนี่เป็นไงเป็นไง กูเห็นสีหน้ามึงแล้วแบบโอ้โหแทนใจเป็นคำล้านคำ
เอ้ยถ้าถ้าเกิดเทียบว่ามันเป็นช่องหนังที่ไทยมันไม่เคยทำอ่ะมันแปลกใหม่กับไทยเว้ยแต่ด้วยความที่พอเราดูหนังแบบประมาณนี้มาเยอะเราก็รู้สึกว่ามันทำได้ไม่ถึงเท่าที่เรื่องอื่นมันทำ
แต่มันเป็น move ที่ดีนะ
ความรู้สึก ใช่แต่มัน move ที่ดีดี
ผู้กำกับก็ดีเพราะว่าเพราะว่าบทมันไม่ค่อยแข็งแรงแต่หนังน่าติดตามอันนี้ต้องบอกเลยว่าผมดูได้เพลินๆ
ใช่ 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 ใช่เพลินเหมือนกัน
ดูได้เพลินๆเลยอันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้ฝีมือนักแสดงฝีมือผู้กำกับเอยฝีมือภาพเอย
นักแสดง ใช่โอ้โหภาพสวยมาก
ใช่ไหมภาพสวยอะไรอย่างนี้ใช่
เขาสวยมากไอ้พวกฟู้ดช่อง food shot นี่เขาแบบปั้นแบบอย่างดีเลย
พยายามปั้นนะพอยิ่งพยายามปั้นปุ๊บแล้วพอด้วยการ research เรื่องเรื่องครัวมาไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็เลยเออก็เป็นปัญหาใช่รวมกับตัวโครงเรื่องที่ไม่ได้นำไปสู่อะไรใหม่ๆบทสรุปอันนี้อันนี้คือไม่ได้
อ่าเรื่องนั้นเรื่องนู่นนี่นั่น แปลกมันแปลกมันแปลก ใช่
spoil เนอะเออแต่ก็ก็ไปดูใช่พูดความรู้สึกกันเฉยๆนั่นแหละครับก็รับชมมาได้สำหรับผมให้เกณฑ์ว่าเพลินๆแล้วก็ให้กำลังใจคนทำแล้วก็เก็บ
ใช่ไม่ได้ spoil ไม่ spoil เกม เพลิน
feedback กันให้ดี
ๆโอ้แต่อยากให้หนังไทยมีแนวนี้เยอะๆนะเพราะมัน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 ไม่ค่อยมีอ่ะมันไม่ค่อยมีมันส่วนใหญ่หนังไทยก็จะแบบตามสูตรใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ สำหรับผมก็ให้ให้ผ่านเกณฑ์นะ
อืม ผ่านเกณฑ์ผ่านเกณฑ์ผ่านเกณฑ์
ผ่านเกณฑ์มันก็ต้องช่วยกันสนับสนุนแหละเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้ถามว่ามันมีเรื่องให้ติเยอะไหมเยอะแต่เราก็ต้องสนับสนุนเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้น่าเกลียดถึงแบบว่าไม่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 ไหวขนาดนั้นใช่เออ
อืม ใช่ ไม่ไหวอะไรเงี้ย ก็ดูจบดูแล้วสนุกด้วยดูแล้วสนุก
ดูจบใช่ดูแล้วสนุกจนจบ
ดูแล้วสนุกจนจบ
ใช่เพราะมันมีหลายอย่างที่ดีจริงๆยกเว้น
ใช่ใช่แนะนำนะถ้าเกิดจะดูอ่ะ
ยกเว้นเรื่องประเด็นเรื่อง motivation ตัวละครแล้วก็ประเด็นต่างๆที่มั่นไม่คมคายอ่ะมันไม่ไม่ไม่พาไปไหนอะไรใหม่อ่ะ
อืม ใช ใช่ใช่ อืม
บทสรุปบทสรุปโคตรเชย
เออก็ถูกแต่แต่ถามว่าถ้าเกิดแบบวันว่างๆวันหยุดสงกรานต์เงี้ยใครอยากเปิดหนังดูใน Netflix ก็เปิดดูได้เลยสนุกสนุก
เฮ้ยก็ดีแนะนำแนะนำ ประมาณนี้ครับเฮ้ยดูยังอะ Hunger Games
Hunger เฉยๆ
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นกูจะไปดูไอ้ Mockingjay แล้วนะมันนะ โอ้ยังไม่ได้ดูดิแต่เห็นเขาบอกกระแสดีอยู่เนี่ยยังไม่ได้ดู
กูเห็นมีแต่ดราม่า
เอาเหรอไม่ได้ดราม่าเหรอเอาเหรอไม่รู้เรื่องแต่กูเห็นเขาพูดถึงกันอะเพราะของกูจะไปเห็นเป็นแบบ Hunger แล้วไม่เป็นภาคโจจิงจืออะ อีกอันหนึ่งเอาเอามาทำเอามาทำล้ออะ เอออะไรอย่างเงี้ย
กล้องนี้นะครับ หนึ่งสองสาม
จิ๋วไหนจิ๋วดู
นี่ไงจับแล้ว
ดูเชโปอยู่ฮะ
อันอันนี้ให้
อ่า
เขาถ่ายรูปรวมเป็นชุดๆไหมครับ
เชโป
เดี๋ยวถ่ายรูปทีหลังดีกว่าพี่เพราะว่าเดี๋ยวให้หลวงพี่ท่านวางดอกไม้จันทร์ก่อนเนาะได้ครับว่าเดี๋ยวท่านรอนานได้ครับได้ครับเดี๋ยว เอาน้องไปข้างล่างก่อนว่าเดี๋ยวให้ท่านวางดอกไม้จันทร์ก่อนเราจะถ่ายรูปรวมเราค่อยถ่ายทีหลัง
ตัวเย็นละ พี่จิ๋วที่นี่วัดที่นี่คือเขายังไงเหรอ
วัดที่เนี่ยอยู่นั่งมอไซค์มาเนาะทางเข้ามามันจะมีลูกศรเขียนไว้เลยว่าเออ
มีทุกของเขียนไว้ทางเข้าวัด
เออทางเข้าวัดใช่เหรอเฮ้ย
ก็ทางเข้าวัดแล้วก็มาไอเนี่ยมันมาที่เผาสัตว์เลี้ยงใช่มันมันมีเขียนมีป้ายบอกว่าเหมือนแบบศาลาเผาสัตว์เลี้ยง
สำหรับสัตว์เลี้ยงเลยก็เมื่อกี้ที่เมนที่เผาก็เป็นสำหรับไซส์เล็กอะสำหรับน้องๆเลยสำหรับน้อง
อ๋อเนี่ยเลยเขาเลยมีป้ายว่าเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบกิโลมากกว่า ยี่สิบกิโลคือถ้าเกิดไม่บอกมาก่อนมาเห็นป้ายก็งงนะว่าอะไร ยี่สิบกิโลสามมากกว่า ยี่สิบกิโล
ถังแก๊สมั้ย
เออ
อันนี้คืออันนี้ดอกไม้จันทร์
ใช่แล้วก็
หญ้าของเชโป เชโปชอบกินหญ้า นี่ เชโป แล้ว
กินให้จุก
ๆใส่ให้แบบจุกๆเลยสุดท้ายแล้วไง
สุดท้ายเดี๋ยวไปหากินบนดาวเอง อันนี้แค่เป็นขนมใส่กระเป๋าไป
พกพกติดตัวไป
พี่เชโปมีอะไรจะกล่าวในเพจพี่เชโป
หนึ่งนาทีคลิปล่าสุด
ไงนุชถ้ากำลังดูคลิปนี้อยู่ก็แปลว่ามึงอ่ะอยู่ที่ท่าอากาศยานรอส่งกูสินะ เออกูไปก่อนแล้วลาก่อน
ไม่วายเสียงแตกนะ
แต่กูแต่กูคิดไว้อีกอันหนึ่งนะเป็นเด็กมาหาพี่เจโปที่พี่เจโป
เออเออต้องแบบกลับเข้าคู่
ตึง
เออ
พี่เจโปไปไหน กูตายแล้วไอ้เหี้ย หนึ่งมุกยังยังมีอีกไปดาวแมวแล้วกลับมาเมื่อไหร่ไปแล้วมีกลับไหม กลับได้ก็เหี้ย มีได้อีกหลายมุก
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ทำไมเราเราเราก็มันก็เป็นการทิ้งทวนครั้งสุดท้ายไง
ใช่คือมันอยู่ที่ว่าเราอยากที่จะทิ้งทวนในลักษณะไหน
อยู่ที่ว่าภาพสุดท้ายที่เราอยากจะจำอ่ะอยากจะจำแบบไหน
ใช่ใช่
ใช่อันนี้คืออันที่กูอยากจำ
อืม
ใครใส่เข้าไปวันนี้โคตรเก่งเลย
แล้วเอาแล้วไว้ใจใครไม่ไว้ไว้ใจจุ้ย
โอ้อิสระมันก็ไม่พังทุกอย่างไหม
มันไม่พังทุกอย่างไหม เมื่อกี้ขนาดมันเดินออกไปตรงนู้นมันยังทำแมสตกอ่ะเออแมสง่ายๆมันยังทำตกพื้นได้
ตอนมามาไงพี่เกมันมาแยกชิ้นปะ
แยกชิ้น
เชี่ยใครหมุนเข้าไปวะได้แน่นขนาดนี้
หรือว่าจริงๆอ่ะมันก็มันเป็นอย่างนี้ตอนที่มึงเข้ามาทำหรือเปล่า
ก็เป็นไปได้นะ
นี่ไงนี่ไง
เพราะตอนที่เขาทำมันไม่โยกนะ
เออแค่จับมันก็โยกแล้ว
วันหนึ่งอ่ะเอจุ้ยอ่ะมันต้องทำของตกสักหนึ่งครั้งเว้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้นไม่นั้นชีวิตวันนั้นไม่สมบูรณ์
ใช่
ขาดมันขาดอะไรบางอย่าง
พังพังเพลงเพลงอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวแล้ววันนี้มึงทำยัง
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้วทำไปแล้วๆเรื่อยๆมีต่อเรื่อย
ทำได้เรื่อย
ๆไปแล้วเคเทกูไป
ขอบคุณครับอุตส่าห์ถ่ายงานเสร็จก็ยังอุตส่าห์มา
ใช่โอ้โหพวกกูถ่ายงานลูกค้าเนี่ยอยู่มาจากออฟฟิศพร้อมกันหมดก็เลยมาพร้อมกันมาถึงตอนนี้ไง
ถ่ายเสร็จประมาณ
ถ่ายเสร็จประมาณห้าโมง
เฮ้ยต้องห้าโมงเลยนะแล้วก็มีมีมีแค่แว็บเล่นโป๊กเกอร์แป๊บหนึ่งทัวร์หนึ่ง
ถึงสองทุ่ม
ได้ออกสองทุ่ม
นี่มันนานกว่ามึงทำงานอีกนะ นานกว่าถ่ายงาน
โอ้ยกูถ่ายตั้งแต่บ่ายสี่
อ๋อ อ่ะ มึงเสร็จกี่โมงนะ
มันไม่มันคอยนิดเดียวด้วยว่ะ
กำลังคิดถึงเรื่องเวลาอยู่เพราะจริงๆพระก็สวดตั้งแต่สามโมงเย็นแล้วบอกให้พระรอเนี่ยสองทุ่มครึ่งมึงก็มาถึงก็พอดีใช่พระบอกพระบอกว่าจะรอถึงสองทุ่มครึ่ง
โอ้โห
ก็ถือว่าดีนะเขาก็มองภาพรวมอ่ะ
บาปที่ผายมันหลอก
พระนั่งปาดเหงื่ออย่างนี้เลยโอ้
มันหลอก เฮ้ยว่างๆว่างๆมาสอนมวยน้อง
ๆไว้แวะไป เรียกแล้วกัน
เฮ้ยนี่อย่างน้อยกูว่าหลายคนน่าจะถามกูว่าให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่าถึงเรื่องราวของวันนี้เอาเอาแค่เรื่องวันนี้แล้วสิ่งที่มึงคิดว่ามึงจะทำต่อไปอ่ะ
วันนี้มึงหนักจริง
ใช่ใช่ยังยัง
เข้าใจ
หนักมากวันนี้
คืออาจจะเห็นว่าเฮ้ยเคแม่งไม่ได้ take action อะไรเพราะว่ากิจในในวันนี้มันเยอะ
มันเยอะมาก
ใช่มันมันมันเลยอาจจะไม่ค่อยได้ take action
เราจะไล่เรียงให้ละกันคือตั้งแต่ตอนแรกอ่ะคือตั้งใจอยู่แล้วด้วยความที่เราไม่เคยจัดงานหรือเป็นแบบเกี่ยวกับการทำ organize หรืออะไรพวกนี้เราต้องจัดการด้วยตัวเองติดต่อทุกอย่างด้วยตัวเองย้ายมาแบบหลายวัดมากกว่าจะได้กว่าจะนู่นนี่นั่นแล้วของทุกอย่างคือต้องเตรียมด้วยตัวเองและทีเนี้ยบวกกับเรื่องสภาพจิตใจของเราแล้วก็การพักผ่อนการกินการนอนเนี้ยคือมันพังไปทั้งหมดเลยคือแบบต้องยอมรับว่าพังแบบเรียกว่าสลายได้เลย
คือคือสติการยั้งคิดอะไร
การการตัดสินใจ
ทีเนี้ยการที่เราตัดสินใจตรงนั้นลงไปแล้วโพสโดยเราไม่ได้คิดแล้วบวกกับการที่ว่าก็แค่เปิดบัญชีเฉยๆแล้วก็เราตั้งใจอยู่แล้วว่าไม่ว่าจะอะไรยังไงอ่ะสุดท้ายก็ไปจบที่การที่บริจาค
คือไอ้ไอ้เรื่องความบริสุทธิ์ใจอ่ะมันแน่นอนนะกูคนหนึ่ง no doubt กูคนกู no doubt ในความบริสุทธิ์ใจเพียงแต่ว่าพอมันเป็นมุมมองคนอื่นอ่ะมันก็เลยค่อนข้าง sensitive
ไอ้ไอ้ตรงเนี้ยพอได้อ่านคอมเมนต์บ้างก็คือก็ก็อ่านบ้างไม่ใช่ว่าผ่านตาไปเขาเข้าใจในมุมของเขาที่ว่าถ้าอยากได้ของที่มันเป็นของเราอ่ะลงมือทำด้วยตัวเองเลยพออ่านแล้วก็รู้สึกเออใช่ว่ะพอทำเป็นรูปปั้นมาเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับเราเนี่ยเราต้องเป็นคนดูแลมันก็เหมือนเราเป็นเจ้าของเพราะฉะนั้นเราจะมาไล่เรียกเงินหรือว่าอะไรที่เขาเรียกกันอ่ะถูกที่เขาพูดแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นเราไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นหรอกแต่ว่าเราสื่อสารออกไปโดยที่มันไม่ได้มีความคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบมันเลยแบบตกตะกอนออกมาจนแบบว่าใครอ่านก็รู้สึกเป็นไปทางเดียวกัน
ไปแบบนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้ายังไงถ้าถ้าถ้าใครที่ได้อ่านในมุมนั้นไว้นะผมก็ขอ ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยกเลิกไปทั้งหมดก่อนแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผมมี list รายชื่อการโอนเข้าหมดอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยได้ยุ่งเกี่ยวกับบัญชีอยู่แล้วไม่มีรายชื่อออก
คือมันเป็นบัญชีแบบเปล่าๆมาอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่เพิ่งสมัครเมื่อวานเลย
อ่าฉะนั้น transaction ต่างๆเนี่ยมันชัดเจน
ครบ ใช่ครบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยวพอผมเสร็จงานทุกอย่างของพี่เจโปแล้วเนี่ยไล่เรียงให้ตั้งแต่ต้นคนแรกยันคนสุดท้ายที่โอนเข้ามาแล้วก็เงินทุกบาทก็จะโอนออกไปทั้งหมดมันอาจจะมีในมุมนี้เพราะว่าคนที่มางานเขาก็มาพูดบอกว่าโอนไปนะครับอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องเอาคืนซึ่งในส่วนตรงเนี้ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหลือเล็ดลอดเข้ามาหาผม
เป็นเหมือน set zero เคเนี่ยจะคืนทั้งหมดก่อนเลยส่วนใครที่อยากช่วยก็คือถือว่ามาช่วยค่างานศพ
อ่าใช่
อันนั้นอันนั้นนอกนอกเรื่องกันแต่ในเรื่องไอ้ไอ้ที่จะไปทำเนี่ยอันเนี้ยคือจะคืนหมดก่อน
คืนหมดก่อน
อ่าโอเค
แล้วก็ เอ่อถ้าใครถ้ามันยังเหลืออยู่ในบัญชีนะแบบไม่สามารถโอนให้คืนให้ใครได้ละ
อ่า
ก็จะเป็นในทางในการบริจาคในมูลนิธิต่างๆ
โอเค
ที่เป็นสัตว์หมาแมวใช่
หมาและแมว
โอเค
แต่ว่าไอการสร้างรูปปั้นเนี่ยอันเนี้ยที่ผมตั้งใจไว้เนี่ยตั้งใจว่าจะทำจริงๆอยากทำมันให้ได้แต่ว่าหลังจากอันนี้ก็คงจะเป็นด้วยตัวเองทั้งหมด
อืม อ่าก็โอเคจะไปเก็บเออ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 ดีกว่า
เพื่อความสบายใจด้วย
ได้ได้
อืม
อืม
ไปสู้ๆพี่เค
สู้ๆครับ
เราเข้าใจแหละแต่วันนี้หนักจริงแหละ
อยู่ไม่ได้
ใช่ใช่
วันนี้ทุกอย่าง
ไอตอนจังหวะนั้นมันมันรีบด้วยแล้วก็เลยแบบว่า
เออเข้าใจเข้าใจ
มันมันมันแค่แวบแวบอ่ะเออ
เอ่อ
มันแบบแล้วก็
นั่นแหละไม่รอบคอบเองแล้วก็แล้วก็ทำให้แบบออกไปในทางนั้นขอโทษด้วย
อืม
เฮ้ยไม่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 มีปัญหา
ครับ
ไปเดี๋ยวยังไงก็รอรอรอพี่เคเขาชี้แจงอีกทีหนึ่ง
ละ
ได้ครับ
ตอนนี้บอกผ่าน Subdar มันอาจจะไม่ได้ทั่วถึงแต่เราก็เราเราเข้าใจอ่ะอย่าใจร้ายกับเคนักเลย
แค่นี้ก็แบบบอบช้ำแล้วอ่ะ
เออ ใช่อย่าใจร้ายกับเคนักเลย
เราจิตที่ดีอ่ะ
แล้วเราทำเองอ่ะก็ต้องยอมรับสภาพ
เฮ้ยคนอื่นเคยรู้ไหมว่าเจอกูครั้งแรกแม่งพกคัตเตอร์มาเตรียมแทงกูนะ
อ๋อรู้รู้รู้แล้วแหละ
ไอ้นี่ตายก่อน
<laughs> ไอ้นี่ตายก่อนไอ้อิดเคยโดนปาดคอส่วนกูโดนแทง
ไม่ไออิดอ่ะที่กูตั้งใจไว้แล้วคือว่าจะเป็นลิ้นปี่
อ๋อจะเป็น
เพราะว่ามันจุกเลยแล้วมันจะไม่มีแรง
เออ
ลิ้นปี่ลิ้นปี่ไม่ได้อยู่กันลิ้นปี่อยู่ตรงกลางลิ้นปี่อยู่ตรงนี้
ฮะ ชายโครงชายโครง ชายโครงชายโครง เพราะว่าตอนที่ไปนั่งเนี่ยอิดมันจะนั่งซ้าย
เออแล้วกูจะนั่งขวา
นั่งขวาเป็นขับพี่จิ๋วนั่งซ้ายข้างหน้า
เออ เออส่วนกูตายไงนะ
คอ
อ๋อกูโดนปาดคอ
ก็ ไม่จับจับล็อกอย่างนี้ก่อนแล้วก็อย่างนี้
อ๋อ
เออแล้วก็บิดนิดนึงคือ
แล้วจิ๋วอ่ะจิ๋วตายไงนะ
พี่จิ๋วไม่มีแรงสู้หรอกเพราะนั้นพี่จิ๋วตัวเล็กมาก
อ๋อจะยืนกรี๊ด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 อยู่นี่คือสิ่งที่มันคิดอะ
อ่า แต่แกไม่ได้ทำนะคิดเล่นๆ
ชักก็เหี้ยแล้ว
ทำก็เฮียแล้ว
เจอกันเจอกัน
เจอกันเจอกัน
ว่างๆแวะเข้าไปเล่น
ได้ได้ได้